ไอ้พวกที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศแล้วคุณเนี่ยเป็นคนให้บริการ เป็นคนให้ service เนี่ยไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธลูกค้าต่อให้เป็น homeless ก็ตาม คุณจะบ้าหรือเปล่าสรรเสริญนักข่าวมือถือ คุณเขียนแบบนี้แสดงว่าคุณเป็นคนไทย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยออกนอกประเทศว่างั้น ทางร้านอ่ะมีสิทธิ์ไล่ทุกกรณีครับ ถามว่ายุโรปอ่ะมีสิทธิ์ไล่ไหมมีสิทธิ์ไล่สิ ก็ร้านเขาอ่ะ ต่างประเทศเขามีสิทธิ์ไม่ต้อนรับมีสิทธิ์ปฏิเสธ สังคมไทยเราต่างหากที่ต้องเรียนรู้การเคารพสิทธิของส่วนบุคคล ก่อนจะคอมเมนต์อะไรไปศึกษากฎหมายมาให้ดีก่อน ผู้ให้บริการมีสิทธิ์ปฏิเสธลูกค้า ขอแค่ไม่ใช่เรื่องเหยียดเพศ เหยียดสีผิว เหยียดเชื้อชาติ คิดให้ดีมันก็เหมือนลูกค้ามีสิทธิ์เลือกร้านถูกไหม คนขายก็เหมือนกันมีสิทธิ์ที่จะไม่ขายคุณก็ได้ อย่าเข้าใจอะไรผิดร้านอาหารเป็นธุรกิจส่วนตัว ไม่ใช่สวนสาธารณะ ที่จะต้องบริการทุกคน บางคนก็สงสัยว่ามันยังไม่ปิดสมัยการประชุมสภาเลย แล้วสสและสวพวกนี้ลาไปทำอะไรกัน กรณีของหมอพรทิพย์เป็นเคสตัวอย่างของ Public Figure ที่แสดงให้เห็นว่าการกระทำและการตัดสินใจของคุณมีผลตามมาเสมอ สรรเสริญนักข่าวมือถือ